ยาปลอบใจสำหรับคนที่หนักมาทั้งปี ถ้าปีนี้คุณรู้สึกว่าเหนื่อยกว่าที่เคยท้อกว่าที่คิด และห่วยแบบฝืนมาตลอด ขอให้รู้ไว้ว่าคุณไม่ได้ล้มเหลว คุณแค่สู้มานาน การที่ยังตื่นขึ้นมาใช้ชีวิต ทั้งที่ใจอยากพัก ทั้งที่น้ำตาเคยไหลเงียบ นั่นไม่ใช่เรื่องเล็กเลย หลายคนมองไม่เห็น แต่ใจคุณรู้ดีว่าคุณผ่านอะไรมาบ้าง คุณไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งตลอดเวลา ไม่ต้องยิ้มให้ทุกคน ไม่ต้องอธิบายให้ใครเข้าใจบางช่วงของชีวิต แค่อยู่ให้รอด ก็ถือว่าเก่งมากแล้ว ถ้าวันไหนรู้สึกว่าตัวเองไม่เหมือนเดิม ไม่สดใสไม่กระตือรือร้นนนั่นไม่ใช่เพราะคุณแย่ แต่เพราะใจคุณใช้พลังในการอดทนมากเกินไป คืนนี้ขอให้คุณพักจริง ๆ พักโดยไม่ต้องรู้สึกผิด พักโดยไม่ต้องรีบดีขึ้น บอกตัวเองเบาไว้ว่าเราทำดีที่สุดแล้วในสภาพที่เราเป็น ค่ะพรุ่งนี้คุณอาจยังไม่ได้แข็งแรง แต่ขอแค่ใจไม่โทษตัวเอง แค่นั้นก็พอแล้ว คุณไม่ต้องเก่งตลอดเวลา ถ้าวันนี้คุณไม่อยากคุยกับใคร ไม่อยากอธิบายอะไร ไม่อยากแม้แต่จะเข้มแข็ง นั่นไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือสัญญาณว่าใจคุณต้องการพักจริงๆ คนที่สู้มานานมักไม่ร้องขอความช่วยเหลือ เพราะเคยชินกับการหายเอง แต่ความจริงคือไม่มีใครคงไหวตลอดเวลา It was slay and Ireland Dias ไม่ดีปืนไม่จำเป็นต้องกลับมาเป็นคนเดิมเฮียบางทีคนเดิมคนนั้นก็มามันหลายมากพอแล้ว แค่การเปลี่ยนไปไม่ได้แปลว่าว่าคุณแย่ลง คุณแต่อาจแปลว่าคุณกำลังเรียนรู้ที่จะดูแลตัวเองมากขึ้นว่าถ้าคืนนี้ใจยังหนักขอให้รู้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องแก้ทุกอย่างกลางในคืนเดียวแค่หลับให้ได้ พักให้พอถือไว้คุณได้ชนะอีกหนึ่งวันแล้ว นี่พรุ่งนี้พรุ่งนี้คุณอาจยังไม่พร้อมวิ่งไม่พร้อมสู้ไม่พร้อมยิ้ม คุณยังเลือกอยู่ต่อ นั่นคือความกล้าหาญที่มากแต่มีค่ามาก คืนนี้ข้าขอให้คุณโอบกอดตัวเองในเพียไม่เคยทำคำอาจจะแบบว่าใจไปก็ว่า ไม่เป็นไรนะเรายังอยู่ตรงนี้ด้วยกันวันอันนี้ด้วยกันถ้ามีคุณรู้สึกว่าไม่ไหวไม่ใช่แค่เหนื่อยแต่เป็นความเหนื่อยที่ลึกจนไม่อยากอธิบายให้ใครฟังขอให้รู้ไว้ก่อนว่าคุณไม่ผิดที่รู้สึกแบบนี้ วันที่ไม่ไหวจริง ไม่จำเป็นต้องเข้มแข็ง ไม่ต้องคิดบวก ไม่ต้องมองโลกสวย แค่ยังหายใจอยู่ ยังอยู่ตรงนี้ ก็ถือว่าเก่งมากแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องแก้ชีวิตในวันที่ใจพัง ไม่ต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่ ไม่ต้องตอบคำถามใคร วันนี้ให้แค่ประคองตัวเองให้ผ่านไป ก็พอแล้ว ถ้าน้ำตาจะไหลปล่อยให้ไหลมันไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอมันแปลว่าคุณแบกมานาน ถ้าคืนนี้คุณทำได้แค่นอนนิ่งๆไม่คิดไม่พูดไม่สู้ก็ไม่เป็นไร บางวันการไม่ล้มคือชัยชนะแล้ว ขอให้คุณจำไว้อย่างหนึ่งวัน ที่ไม่ไหวจริงๆ จะไม่อยู่กับตลอดไป แม้มันจะยาว แม้มันจะหนักแต่มันจะค่อยเบาลงในวันที่คุณได้พัก คืนนี้ ขอให้คุณอยู่กับตัวเองอย่างอ่อนโยนที่สุดเท่าที่ทำได้ ไม่ต้องรีบดีขึ้น ไม่ต้องโทษตัวเอง แค่บอกใจเบาๆว่า วันนี้เราเหนื่อยจริง แต่เรายังอยู่ แต่ก็ไม่แย่เท่าเมื่อวาน ขอให้รู้ว่า นั่นคือการฟื้นตัวแล้ว แม้มันจะเล็กมากก็ตาม การไหวขึ้นไม่จำเป็นต้องรู้สึกมีพลัง ไม่จำเป็นต้องสดสดแค่ลุกขึ้นมาได้ หรือหายใจได้โดยไม่หนักเท่าเดิม ก็ถือว่าใจกำลังซ่อมตัวเองอยู่ ช่วงนี้อย่าเพิ่งเร่งใจ อย่าเพิ่งตั้งเป้าใหญ่ ใจที่เพิ่งเริ่มไหวเหมือนแผนที่กำลังตกเกตต้องการเวลาไม่ใช่แรงกดดัน ถ้าวันไหน ยังกลับไปเหนื่อยอีกอย่าโทษตัวเองการฟื้นไม่เคยเป็นเส้นตรง คุณไม่ต้องกลับไปเป็นคนเดิม คนนั้นอาจนานเหนื่อยแล้วเหนื่อยมามากแล้ว ขอแค่เป็นตัวคนเป็นคนที่อ่อนโยนกับตัวเองมากขึ้นก็พอ วันนี้ถ้าคุณทำได้แค่เลือกเรื่องเล็กอาบน้ำกินข้าวนอนพักนั้น ไม่ใช่เรื่องเล็กเลย มันคือสัญญาณว่าคุณยังอยากอยู่ต่อ ยังอยากดูแลตัวเองในแบบที่ทำไหม ค่อยไปนะคะ ไม่ต้องเทียบกับใคร แค่เทียบกับตัวคุณในวันที่ไม่ไหวเลย คุณมาไกลขึ้นแล้วจริงๆ แต่จริงใจ วันที่เริ่มยิ้มได้อีกครั้ง ถ้าวันนี้คุณเผลอยิ้มออกมา แม้จะเป็นแค่แวบเดียว ขอให้รู้ว่า นั่นไม่ใช่เรื่องเล็กเลย มันคือสัญญาณว่าใจคุณเริ่มมีที่ว่างพอให้แสงเล็กลอดเข้ามาได้ การยิ้มอีกครั้ง ไม่ได้แปลว่าคุณลืมความเจ็บหรือไม่เหนื่อยแล้ว แต่มันแปลว่าความเจ็บไม่ได้ครอบงำใจคุณทั้งหมดอีกต่อไป อย่ารู้สึกผิดที่เริ่มรู้สึกดีขึ้นความสุข ไม่ได้หักหลังช่วงเวลาที่ยากลำบาก มันแค่บอกว่าคุณอดทนมานานพอแล้ว และใจเริ่มหายใจได้อีกครั้ง ถ้าวันนี้คุณหัวเราะกับเรื่องเล็กๆ ดื่มกาแฟแล้ว รู้สึกอร่อย หรือมองท้องฟ้าแล้วใจเบาขึ้น ขอให้คุณเก็บช่วงเวลาเหล่านี้ไว้ ไม่ต้องนาน แค่พอให้ใจรู้ว่าเรายังรู้สึกดีได้ คุณไม่จำเป็นต้องรีบกลับไปใช้ชีวิตเต็มที่ ไม่ต้องรีบพิสูจน์ว่าเข้มแข็ง แค่ยิ้มได้ แค่นี้ก็พอแล้วสำหรับวันนี้ ค่อยไปนะคะ วันหนึ่งรอยยิ้มจะไม่ใช่แค่แวบเดียว แต่จะเป็นรอยยิ้มที่อยู่ได้นานขึ้น โดยที่คุณไม่ต้องฝืน บูนเริ่มเชื่อตัวเองอีกครั้ง ถ้าวันนี้คุณเริ่มคิดว่าบางทีเราอาจจะผ่านมันได้จริงๆ แม้จะยังไม่มั่นใจ แม้จะยังกลัว ขอให้รู้ว่านั้นคือก้าวที่สำคัญมาก การเชื่อตัวเองอีกครั้ง ไม่ได้เกิดจากการลืมอดีต แต่เกิดจากการมองมันแล้วพูดกับตัวเองว่า เรายังอยู่และเรายังเรียนรู้ได้ คุณอาจเคยพลาดเคยผิด เคยไม่เป็นอย่างที่หวัง แต่นั่นไม่ได้ลบคุณค่าที่คุณมีอยู่ การเชื่อตัวเอง ไม่จำเป็นต้องคิดว่าเราจะเก่งหรือไม่พลาดอีก แค่เชื่อว่า ถ้าวันไหนล้มเราจะค่อยลุกได้อีก แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว ถ้าวันนี้คุณกล้าลองใหม่ แม้จะเป็นเรื่องเล็กมาก นั่นคือความกล้าหาญที่แท้จริงแหวนไหมน้องดีคนที่เชื่อตัวเองไม่ใช่คนที่ไม่กลัว แต่คือคนที่กลัวแล้วยังเลือกก้าวต่อ ขอให้คุณค่อยพูดดีกับตัวเองมากขึ้น ฟังใจตัวเองมากขึ้น และไม่เร่งให้ตัวเองต้องเป็นใครสักคนในทันที คุณไม่ต้องรีบพิสูจน์อะไรแค่ดูแลใจในแบบที่ทำไม่ไหวก็พอแล้ว วันหนึ่ง ความเชื่อเล็กวันนี้จะกลายเป็นความมั่นคงที่อ่อนโยน ไม่ดัง ไม่แข็งแต่ไม่พังง่าย ของเรา ถ้าวันนี้คุณเองเลยวันนี้คุณไม่ได้วิ่งเร็วไม่ไกลเหมือนเหมือนใครหลายคนขอให้รู้ว่าชีวิตไม่มีใจเดียวและจังหวะของคุณไม่ได้ช้ากว่าใคร การสร้างชีวิตไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ ไม่ต้องสมบูรณ์ ไม่ต้องให้ใครยอมรับ แค่เป็นชีวิตที่คุณอยู่แล้ว ไม่เจ็บตัวเองก็เพียงพอแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องกลับไปเป็นคนเดิม คนนั้นอาจพยายามมากเกินไป ขอแค่เป็นคนใหม่ที่อ่อนโยนกับตัวเองมากขึ้นก็พอ ถ้าวันไหนคุณทำได้แค่ก้าวเล็กตื่นมาดูแลตัวเองผ่านวันไป อย่าดูถูกก้าวนั้น เพราะมันคืออีกก้อนเล็กๆที่กำลังสร้างชีวิตของคุณขึ้นมาใหม่อ่าอีกไหมชีวิตที่ดีไม่ใช่ชีวิตที่ไม่เคยพัง แต่คือชีวิตที่รู้จักหยุดซ้อมเมื่อมันเริ่ม รอรอคอยไปนะนะไม่ต้องรีบไม่ต้องเหมือนใคร ขอแค่ชีวิตที่คุณสร้างมีพื้นที่ให้ใจได้หายใจ และมีคุณอยู่กับมันอย่างไม่ต้องฝืน เอฟ ซี ทุกกำลังใจที่ส่งมาให้กันเสมอ ขอให้ทุกคำที่อ่านเป็นเหมือนที่พักเล็กๆของใจ ในวันที่เหนื่อย และเป็นแรงเบาในวันที่เริ่มไหวขึ้น ถ้าวันไหนในหนัก ขอให้จำไว้ว่าคุณไม่ได้เดินลำพังกำลังใจทุกชิ้นยังอยู่ตรงนี้เสมอขอให้คืนนี้นี้ส่งเพื่อจับสบายและตื่นมาพร้อมพลังอ่อนโยนสำหรับการค่อยๆใช้ชีวิตในแบบของเราขอบคุณจริงค่ะ เอฟ ซี.